ก็คือเมื่อเรากินอาหารในปริมาณที่มากนะครับ ตามอาการของโรคเนี่ยอาจจะทำให้น้ำหนักขึ้นนะครับ หรือทำให้เราอ้วน ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเอง ทำให้เรามองภาพตัวเองไม่ดี ซึ่งในการรับรู้ภาพตัวเองที่ไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยทำให้เรารู้สึกผิดกับสิ่งที่เราทำลงไปนะครับ นอกจากนี้อาจจะมีปัจจัยรอบข้าง เช่นครอบครัว คนรอบข้างที่คอยกดดันนะครับ ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราทำได้ไม่ตามความคาดหวังของเขานะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เรารู้สึกผิดกับคนรอบข้างไปด้วย ต่อต้านนะครับ เมื่อมีคนทักเนี่ย อันนี้ก็อาจจะเป็นกลไกทางจิตอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นกลไกทางจิตที่เราอาจจะรู้สึกว่าเขาคุกคามเรานะครับ บางคนก็อาจจะต่อสู้โดยการพยายาม บอกว่าฉันไม่เห็นเป็นไรซะหน่อยนะครับ ฉันก็จะกินให้ดูอะไรเงี้ย แต่ในกลุ่มบางคนที่เป็นกลุ่มที่ชอบ avoidance หรือหลีกเลี่ยงการปะทะเนี่ย ก็อาจจะหยุดตามที่คนอื่นว่า แล้วก็แอบเอาอาหารที่ซุกไว้เนี่ยมากินลับหลังคนอื่นนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะ ซึ่งเป็นกลไกทางจิตที่ไม่ค่อยโอเคทั้งคู่นะครับ จริงๆแล้วก็คือควรจะดูว่าความเหมาะสมที่ทานเข้าไปเนี่ยมันเหมาะสมไหมนะครับ ถ้ามันเหมาะสมเราก็ทานต่อ แต่ถ้ามันไม่เหมาะสมตามที่คนอื่นว่าเราก็หยุดนะครับ แค่นั้นเองครับ ในเรื่องของการที่เราปฏิเสธที่จะร่วมทานอาหารกับคนอื่น เนื่องจากว่าเวลาทานอาหารแล้วมีปัญหา เช่นอาจจะกินมากเกินไป นะครับ รู้สึกละอายใจ หรือรู้สึกว่าคนรอบข้างเนี่ยจะคอยมาตัดสินเราเวลาเรากินมากเกินไป มาคอยวิพากษ์วิจารณ์นะครับ อันนี้อันนี้เป็นปัญหาหนึ่งที่เราพบได้ใน ในผู้ป่วยโรคกินไม่หยุดนะครับ ที่เขาเผชิญอยู่นะซึ่งวิธีการแก้ปัญหาหลักๆเนี่ยก็คืออาจจะต้องสร้างความมั่นใจให้เขาก่อนนะครับ แล้วก็ลดอาการของเขาให้ดีขึ้นก่อน นะแล้วการเข้าร่วมรับประทานอาหารกับคนอื่น ก็น่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ แต่ว่าเราคงจะไม่บังคับ หรือว่าไปผลักดันไปกดดันให้เขากลับเข้ามากินอาหารร่วมโต๊ะกับผู้อื่นนะครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้เขาเกิดความเครียดมากขึ้น อาจจะควบคุมอาหารได้แย่ลง การทานอาหารเนี่ยมีส่วนต่ออารมณ์อยู่แล้วครับ อาหารบางชนิดช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น เช่นอาจจะเป็นเรื่องของน้ำตาล คาร์โบไฮเดรตที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย อาหารบางชนิด เช่นกรดอะมิโนก็ทำให้อารมณ์ระยะยาวดีขึ้นได้ เพราะอย่างเช่นทริปโตแฟนที่เป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นซีโรโทนินที่ที่กล่าวถึงว่าอาจจะทำให้อารมณ์ดีขึ้น การควบคุมการทานอาหารดีขึ้นได้ในในอนาคตนะครับ ซึ่งการทานอาหารเนี่ยมีประโยชน์กับการควบคุมอารมณ์ แล้วก็ควบคุมอาหารได้ แต่ต้องเลือกอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายเราด้วย อาหารที่มีประโยชน์ต่อโรคกินไม่หยุดต้องเป็นอาหารที่หนึ่งนะครับต้องทำให้เราอิ่มพอประมาณนะครับ แล้วก็อิ่มนานพอสมควรนะครับ จะไม่ใช่อาหารที่ทำให้ รู้สึกดีชั่วคราว เช่นกินน้ำตาลหวานๆเข้าไป แล้วมีอินซูลินเข้ามากดน้ำตาลระดับสูงในเลือดเนี่ยซึ่งทำให้เราหิวหลังจากนั้นไม่นานอย่างรุนแรง อันนี้เป็นอาหารที่ไม่ค่อยแนะนำในโรคกินไม่หยุด อย่างที่สองคือเป็นกลุ่มโปรตีนนะครับ กลุ่มโปรตีนบางชนิดเช่นทริปโตแฟนพวกนี้จะอยู่ในเนื้อสัตว์นะฮะก็แนะนำว่าถ้าทานเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยอาจจะทำให้โรคกินไม่หยุดดีขึ้นนะครับ นอกจากนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของผลไม้ผักนะครับ ซึ่งมีสารอาหารที่เป็นวิตามิน บี สิบสอง ต่อร่างกายนะครับ นะซึ่งก็แนะนำว่าถ้ามีอาหารครบถ้วนนะครับ แล้วก็ลดปริมาณของน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตลงเนี่ยทำให้โรคกินไม่หยุดดีขึ้นได้